ต้นไม้นะคะนะ โอเคค่ะ ถังขยะค่ะ ถังขยะค่ะ โอมิมาโกะนะคะนะ ป้ายค่ะ ป้ายค่ะ
上。
อุเอโกมิก็คือพุ่มไม้ค่ะ โนมิโมโนะก็คือเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มนะคะ ไม่ใช่เป็นตู้ขายอัตโนมัติค่ะ ถูกต้องเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะ Play again นะคะนะ ฮาชิ นึกไม่ออกค่ะ
花。
ฮานะดอกไม้ค่ะ ชิโตฮัมไบคิน่าจะเป็นตู้นี้ค่ะ ถูกต้องค่ะ
猫。
แมว อยู่ตรงนี้ค่ะ แปลว่าเขาเอาคำศัพท์ที่เราถ่ายมาได้ด้วยนะคะนะ ไม่ใช่ว่าจะสุ่มมั่วซั่วค่ะ
三角コーン。
อ๋อ มันคือกรวยจราจรใช่ไหมคะ จริงด้วยค่ะ ก็ลองถ่ายพื้นที่ดูตรงแถวๆนี้ดูก่อนนะคะนะ
公衆トイレ。
โคชูทอยเล็ต ไม่เคยถ่ายเลยค่ะ ห้องน้ำสาธารณะนะคะนะ แม่น้ำถ่ายหรือยังคะเนี่ย
魚。
ซากานะปลาค่ะ
泳ぐ。
โอโย ก็ว่าย
釣る。
ซื้อปลาค่ะ จับนะคะนะ
水中。
ซุยจู อยู่ใต้น้ำค่ะ
街灯。
ไกโต อันนี้ก็คือเป็น street light นะคะนะ อาการุยก็คือแสงสว่างค่ะ
高い。
ทาไกสูงนะคะนะ
細い。
โฮซอยก็คือผอมเพรียวหรือว่าบางนะคะนะ ว่าแต่ว่ามันจะเป็นอะไรได้คะนะ อันนี้คือพุ่มไม้นะคะ นี่คือดอกไม้แยกต่างหากค่ะ งั้นเดี๋ยวเอาใหม่นะคะนะ มาเริ่มกันเลยค่ะ
じ。
สังกาคุโก ฮาชิกลับมาอีกแล้วค่ะ สะพานไหมคะ ถูกต้องค่ะ
自転車。
อ่า ถ่ายมั่วค่ะ กลายเป็นว่าผิดหมดนะคะนะ นี่ค่ะก็คือ
掲示板。
เคชิบังนี่ก็คือเป็นบิลบอร์ดนะคะนะ แล้วเอาเป็นรูปภาพที่เราเคยถ่ายมาได้ด้วยนะคะเนี่ย ชิเต็นชะ อ่า จักรยานค่ะ
靴下。
คุชุชตะ เป็นถุงเท้าค่ะ โอเคค่ะ เล่นอีกรอบหนึ่งค่ะ
室外機。
สกายคิ ผ่านค่ะ
岩。
อีวะก้อนหินค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ แถวนี้มันจะไป ก็ต้องข้ามถนนไปอะค่ะนะ ก้อนหินนี่มันจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
か。
แม่น้ำนะคะนะ โอ้โห วิ่งไปวิ่งมาถ่ายค่ะ
靴屋。
อ่า คุซุยะ อันนี้เขาเพิ่งบอกไปหรือเปล่าคะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะ ริมฝั่งนี้ก็ถ่ายได้ด้วยเหรอคะเนี่ย ต้นไม้พวกนี้นะคะนะ ทาเบโมโนะของกินค่ะ ผิดนะคะ สองอันค่ะ ก็คือเป็น air con condenser นะคะนะ แล้วก็เป็นร้าน โอเคค่ะ ร้านที่ขายรองเท้าค่ะ